ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับพรานทือ บ่าวมี และก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศตะเว็นห้อมขึ้นแดงจึ่งขึ่งพี่น้องผม บ่หนาวปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ตาหมอกหลาย ไป เบ็ดกับตุ้มแม่นบ่ เบ็ดกับตุ้มพี่น้องผม ใส่คู่กัน อยู่ห้วยบาดนี่ เบิ่งว่าเฮาสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ ท่ามกลางบรรยากาศทางยโสธรพี่น้องเอ้ย ท่ามกลางบรรยากาศทางยโสธร ไฮ่นาสาโทก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง มันสิแล้งสิปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้ระวังไว้เด้อพี่น้อง โควิดเฮาก็ได้ เอาคือย่างเร็วแท้พรานทือเจ้า จักแล้วบ่ฮู้คือกัน เฮามาลุ้น อยากลุ้นเบ็ดนั่นล่ะพี่น้องหลาย นำกัน เอ้า อาจารย์บุญ ใส่นำกันบ่เย็น ใส่ได้เท่าไหร่อาจารย์บุญพี่น้องผม ทีมงานอีสานบ้านข่อยฉบับผู้เฒ่าเฮา
ได้ 2 กิโลกว่า
ได้ 2 กิโลกว่าบ่เมื่อคืนนี่ แล้วง่ายพี่น้องผม แล้วง่าย ปลาอาจารย์บุญ เดี๋ยว แอคชั่นถือ แอคชั่นถือ อาจารย์บุญเฮาเนาะครับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไป ลุยต่อ กับพรานทือดอก ของเจ้ายามเบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว มาลุ้นพรานทือกันตอนนี้ละ บรรยากาศการหาอยากหากินทางอีสาน เป็นวิถีอีสานทางทำมาหากินของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์บุญได้ไปแล้วง่าย ส่วนพรานทือ ส่วนพรานทือได้หยัง ได้เบ็ดทองคำพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งถ้าลุ้นกันว่าไผสิหมานกว่ากันเนาะ อาจารย์บุญได้ไปแล้วสามสี่ตัวพี่น้องผม เทิงตุ้มเทิงเบ็ดทองคำพี่น้อง ไปเบิ่งกัน คนสิหมานบ้าไว้ก็บ่ฟังนะเพิ่นว่า คือเถิงน้ำยามื้อคืนแล้วบ่มายามบ่ เอาตุ้มพี่น้องผม อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวนายฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้มปลาไหลเฮาก็ได้ ยามยามใดดียามนั้น บ่เข้าบ่มีพี่น้องผม ห้วยนี่น่าสงสัยแล้วพรานทือว่า คันบ่าวมีมาบ่ได้ไฟนี่ ห้วยนี่บ่าวมีสิบ่มานำอีก บุ้ย กองเฟียงผู้ใดล่ะพี่น้องพุ้น มางามตาการตาแท้ใส่ กองเฟียงได้งามคักแท้ เอา เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องผม หาอยากหากินทางยโสธรพี่น้องเอ้ย บ่ถืกอีก ได้เอาลงบ่เนาะคลิปนี้พี่น้องเอ้ย คันเฮาได้เรือแล้วเฮาสิลอยมาจั่งซี้ได้บ่พรานทือ บ่ได้แม่นบ่ โอ้ เฮาสิแก้ไขวิธีใด เฮาสิไปตะไอ้นี่บ่ กันคู่เช้าพี่น้องผม ยามกันคู่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหมานมื้อบ่หมานรวบรวมไว้ถ้ากินปีใหม่ว่าซั่น พรานทือว่า บ่เข้าอีก เหยื่อใบพรานทือ เดี๋ยวท้ายคลิปบ่าวมีสิ มันมีคอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่พรานทือ เพิ่นบอกเหยื่อ เฮาต้องลองเบิ่ง เอาเหยื่อใหม่ สูตรใหม่ เดี๋ยวบ่าวมีสิเป็นผู้ไปหามาให้พรานทือลองเบิ่ง เนี่ย ใส่ใส่ละพี่น้อง ตายแล้วพรานทือลงตุ่ม เฮ้ย เฮ้ย แฮงหนาวพี่น้องผม โอ้ย พรานทือ บ่ต้องอันนี้น้ำใสปานนี้ เบิ่งเอาพี่น้องผม มีอันตัว นี่คันเบ็ดพี่น้องผม นี่ละ นี่ละ บ่าวมีเฟียนหามาโดนแล้ว นั่นปลาพี่น้อง นั่นปลา ลงไปเบิ่งกันใกล้ๆ ต่ออีกเลย เห็นบ่ปลาพี่น้องผม เห็นเนาะปลาเนาะ ไป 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 บ่าวมีขออนุญาตตกกะตกวะ <laughs> ตกน้ำกะตกพี่น้อง คันแนวนี่ เออ ตกอีหลีเด้นี่ เออ โอ้ พี่น้อง บุ้ย ฮอยหนูพรานทือ อ่ะ มันอยู่ไสเนาะ โอ้ย พี่น้องผมเบิ่งฮอยหนู
มีตัวอยู่ ตัวมันตายแล้วตัวน่ะ
ฮอยหนูอยู่ปากท่อ
โอ้ย แม่นแล้ว มันก็เที่ยวแถวนี้
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้มัน มันบ่มีของแหม เอ้า มาลุ้นกันนั่นพี่น้องผมนั่น ปลาเห็นเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นั่น ปลาค่อเห็นเห็น เอา
เอาแม่
เอาแนวใดล่ะ เอา ขาดดิพรานทือนี่
ลงเอาตัว
ห่วย ห่วย พรานทือตัวลง ครับ โอ้ย โอ้ย ว่าซั่นพรานทือว่า
หนาว
เอา เป็นแต้มหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยามเบ็ดปลามันกะตื่นเต้นอีกแนวหนึ่งพี่น้องผม ยามตุ้มปลาไหลก็ตื่นเต้นอีกแนวหนึ่งพุ้นนะ อ่ะ ดึงมันขึ้นมาพรานทือ เดี๋ยวบ่าวมีดึงนี่ไว้ เดี๋ยวบ่าวมีดึงนี่ไว้ เอา ดึงไว้แล้ว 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 อ้าย แสดงว่าเอ็นดี เบ็ดดีเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดของไม้ไผ่ยังบ่ขาดอยู่
ตัวน้อย
ห่วย มันมาสีน้อยซ้ำนี่ ปนบูดพุ้นตัวพรานทือ เบิ่งใส่กันกับพรานทือพี่น้องผม
น้อยน้อย ต้องตัวใหญ่กว่านี้
ฮะ
ต้องตัวใหญ่กว่านี้ไหม
โย่ หาเว้า เอ้า ให้ขึ้นนำแน่บาดนี่ ไป <laughs> พรานทือว่าตัวน้อย บ่าวมีว่าตัวใหญ่ ก็สิเอาตัวท่อช้างนี่มันก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พรานทือก็ได้ ตะเว็นก็ขึ้น โอ้ย มี เอาคืนบ่บาดนี่ สิได้ขี่ออกไปหุ่นอีกอยู่บ่ ฮึด โอ้ ไปข้างหน้าอีกพี่น้องผม ต้องไปข้างหน้ากันอีกแบบว่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปขี่ไปอีกเป็นกิโลพี่น้อง ขี่ไปอีกเป็นกิโล ตาย <laughs> แม่นอยู่บ่นั่นพี่น้อง แม่น แม่นบ่ ว่าหลงตะหม่องใส่ตุ้มบ่าวมีแล้วงงงวยนำดีเดี๋ยวนี้ <laughs> มีแต่ความว่างเปล่าพี่น้องผม เอาแล้วพรานทือ คันแม่นบ่ได้ปลาตัวนี้ เอา ตก คันบ่ได้ปลาตัวนี้ก็ลำบาก ไปพี่น้องผม เดินทางต่อไปข้างหน้าเฮา อยู่นี่อีกบ่นะพี่น้อง บ่ เฮาสิยิงจั่งใด มันบ่มีขว้างเดี๋ยวนี้ คันน้ำมันพายเรือได้นะ พายเรือมาตี 2 ตี 3 ตี 4 จั่งซี้นะ บ่ถืกอีกพี่น้องผม
โอ้ย เป็นจั่งซี้วะ
ต้องบ่าวมีมานำ ต้องทำใจแล้ว หกหลังไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่อีกหลังหนึ่งนี่ นี่อีกหลังหนึ่ง เป็นหก เดี๋ยวปลาค่อตัวเดียวกับเบ็ดคันหนึ่ง ไปต่อ พี่น้องผม มันสั้นโพดลงน้ำบ่ได้ ลากมันขึ้นมาให้เห็นเนี่ยนะ บ่าวมีก็ว่าเป็นตาถืกอยู่ มันต้องบ่มีปลาไหลหั่นล่ะ คันมีมันถืกแล้ว เจ็ดหลังผ่านไปพี่น้องผม
ต้องมีแล้ววะ
เอาพี่น้อง ลงตุ้มดีกว่าหมู่แม่นพรานทือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เสียงเจ้าของ อ้าเอ้ย มันบ่มีปลาไหลบ่พรานทือ
บ่ฮู้
ฮะ
มันคือเป็นตามี
เออ เจ้าสิใส่ที่ได้แทบทุกหลังก็คือถืกอยู่พี้แม่นบ่
แม่น มันเบิด
มันเป็นมื้อบ่ฮะ
นี่หันสองหลังนี่บัดนี้ โอ้ย
เออ กลับมาจั่งเอา
บ่
ไป โอ้ย ว่าวจุฬาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีซูมให้เบิ่ง ก่อนอื่นไปตามพรานทือก่อน แดดออกมาแอมแซมแล้ว ยามเบ็ดนำกันพี่น้องผม ลุ้นเบ็ดบาดนี่ หล่อนก่อน หล่อนก่อนว่าซั่นพี่น้องผม ถ่ายบรรยากาศมุมสูงเนาะพี่น้องเนาะ ดึงขึ้นมา
ปูยังอยู่
ปูยัง ก็ได้ลุ้นหลายอย่างพี่น้องผม ได้ลุ้นกันหลายอย่าง พรานทือลงได้ บ่าวมีลงบ่ทันได้ เตรียมบ่พร้อม นุ่งโสงขาสั้นพี่น้องเอ้ย นุ่งโสงขาสั้นเกือบอีแตะตอนนี้ โอ้ แต่มักที่สุดก็คือตะเว็นขึ้นจังซี่แหละพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิได้อุ่นได้เย็นแน่เนาะพี่น้องเนาะ มีตัววะ ปูบ่ถืก เดี๋ยว บ่าวมีหาหลังมันงุ่มๆ ดีกว่า <laughs> หาหลังมันงุ่มๆ ดีกว่าพี่น้องเอ้ย เออ คันหลังใดงุ่มนี่ หลังนั้นบ่งุ่มเนาะพี่น้องเนาะนั่น ว้าย มันก็ลุ้นกว่ากันแล้วเนาะ เป็นจั่งใด บ่มีพี่น้องผม ลุ้นเทิงเบ็ด ลุ้นเทิงตุ้มปลาไหลมื้อนี้ หางสิหมานจักอย่างบ่ บ่ฮู้ ลุ้นกันไป ก็คือเห็นปลดอยู่เลยอันนี้ โอ้ย ปลดออกจากผักบุ้ง บ่ถืกพี่น้องผม ปลามันไปไสเบิดวะ สิได้ปลาตัวเดียวนี่บ่ บ่าวมีลงมาแล้วพี่น้องผม น้ำกะซ่าง อยู่ท่าทางเทิง ภาพมันบ่ใกล้ชิดเนาะพี่น้องเนาะ จักแล้ว หลังนี้ก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย เบ็ดทองคำพานเทื่อ ไป บ่าวมีเดินหลังใดงบ เฮาไปยี่ฮ่าฮ่านำกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เกินว่าแมงมุมอันนี้พานเทื่อ เกินว่าแมงมุมเฮ็ดใย บ่ถืก ไปเรื่อยๆ พี่น้องผม แต่ขี้หนูหลายเสียดิห้วยนี่ แต่เพิ่นบ่ทันลอก มันสิเอาปลามาแต่ไสล่ะพานเทื่อ ห้วยลอกใหม่ว่ามีคืองงแท้เด้อ พุ้นน่ะ มีแต่หลังสั้นๆ สั้นโกโดเกเรอยู่พี่น้องผม บ่ถืกก็บ่เอา โอ้ย จั่น อุ้ย อุ้ย ตาย จั่นพี่น้อง บ่ จั่นลั่นพี่น้องผม นี่แหละครับ อุปกรณ์ใส่ปลาอีกอย่างหนึ่ง จั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพานถือย่างไปทางหลังบ่าวมีโลด ถืกบ่ถืกเฮามาลุ้นกันพี่น้อง บ่ โอ้ย มาตั๋วกันตัวนี้แหม บ่มีหยังจักตัวพี่น้อง เออ ถิ่มไว้นี่ละ โอ้ย หลอกกันให้หำเหลี่ยมซื่อๆ ดอกเว้ย เจ้าของจั่นนี่ เอา <laughs> ไปจากพี่บ่าวมีสิไปลุ้นตาหลังที่มันไอ้งุ่มเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ หมู่นั่น <laughs> ฟ้าวทั้งสอง ทั้งไอ้ตุ่มทั้งไอ้นี่แหม หมาเอาไก่มากินพี่น้อง หมาเอาไก่มากินอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ลักไก่เขา เขาเจ้าเขามากิน นี่ขวดไว้นี่ ซ้ำเป็นจังซี่หมา เทิงเบ็ดเทิงตุ้ม เทิงเบ็ดเทิงตุ้มพี่น้องผม <laughs> ได้ปลาข่อตายตัวเดียว <laughs> เบิดคำสิเว้าพี่น้อง ครับพี่น้องผม สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่กะ นี่แหละพี่น้อง แนวที่เฮาเอาไปใส่ลาบงัวก็ได้ อย่าไปคิดขี้เดียดเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นว่าขี้ควายพี่น้องผม เป็นขี้ควายเนาะพี่น้องเนาะ จับเบิ่งก่อน นี่ละเพิ่นเอาไปปั้นใส่น้ำใส่ใดก็เอาไปใส่ลาบงัวเฮากินกัน เบิ่งทางใน นี่พี่น้อง นี่ละเพี้ย ปฏิว่าบ่าวมีบ่บอก แม่นความบ่าวมีบ่ยะ แม่นความบ่าวมีนะครับเนาะ เป็นขี้งัว ไอ้ขี้ควาย นี่ละเพี้ยพี่น้องผม ของแท้ บ่าวมีพามาเบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฟาดเด้อ เพี้ยงัว เอาวะ เดี๋ยวบ่าวมีดมให้เบิ่งพี่น้อง มันสิหอมคือเพี้ยบ่ ขี้ควาย เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้พี่น้องผม ไป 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 ดมขี้ควายคักเดียว เอา ยามกันให้หลังสุดท้ายเลยพี่น้อง บ่ถืกให้ฮู้ไป งึดบ่พี่น้อง บ่าวมีมานำ <laughs> ขออภัยหลายๆ พี่น้อง ได้ปลาตายตัวเดียว <laughs> ตุ้มก็บ่ถืกจักหลัง ปลาได้ตัวเดียว โอ้ย ไปโรงเรียนพี่น้องผม สวนสายบัวบักอย่างงาม เอ้า ครับพี่น้องผม เอาจังซี่ ยังเหลือตุ้มอยู่ประมาณเท่าไหร่อยู่นี่ เหลือตุ้มอยู่ประมาณ 12 หลัง คือ 10 หลังนี่ล่ะ บ่าวมีสิบ่ไปยามนำพรานทือเด้อครับเด้อ เหลืออยู่ตุ้มอยู่ประมาณ 10 หลัง บ่าวมีสิบ่ไปยามนำ ย้านเพิ่นบ่หมาน ตัดสินใจแล้ว พรานทือก็ชวนอยู่หังบ่าวมี เพราะว่าไปมื้อเช้ามันบ่ถืกเลยน่ะนะ ได้ปลาตายตัวเดียว บาดที่นี่ คิดบ่ดี คันไปนำเกิดบ่ได้จักโตอีก ก็ถ้าลุ้นตอนพรานทือไปยามมาอีก 10 หลังพี่น้องผม 10 หลังเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ห้วยทางนาบ่าวมี ก็ขอให้เพิ่นหมานแล้วกันพี่น้องผม คลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม เหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ปลาตายตัวเดียว